คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็แค่เอ่อจะให้ทุกคนเนี่ยมาพิมพ์ในคอมเมนต์นะ เกี่ยวกับเอ่ออะไรที่เกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ อ่ะ ใช่ใช่ใช่คลิปหน้า คิว แอนด์ เอ เอ่อแต่เรียกว่าคลิปหน้าได้ไหมเนื่องจากหลังจากคลิปเนี้ยสามสัปดาห์ ผมจะทำการเอาคำถามที่ทุกคนพิมพ์มา หลังจากนั้นสามสัปดาห์ ผมก็จะทำ คิว แอนด์ เอ เลยหลังจากหลังจากเนี้ยสามสัปดาห์ ผมก็จะมาดูคอมเมนต์ในคลิปเนี้ยสามหลังจากสามสัปดาห์แล้วอะ ว่ามีใครถามอะไรมาไหม แล้วก็จะได้ทำ คิว แอนด์ เอ แต่ถ้าไม่มีใครถามก็ไม่ต้องก็ไม่ได้ทำ คิว แอนด์ เอ เด้อ <coughs> แล้วก็ ถามอะไรก็ได้อะ หลังจากเนี้ยสามสัปดาห์ผมก็จะกลับมาดูคลิปนี้อะ แล้วก็มาดูว่าเออคลิปนี้มีคนคอมเมนต์ไหมถ้ามีก็ ผมก็จะทำ คิว แอนด์ เอ นะ นี่เนี่ย เอาไปเพื่อนี่เออโอเคนะ ถามกันมาได้เลย โอเค จบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน